สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องหำแล้วนะ ในช่วง kakwaa กล้วยไทย <laughs> วันนี้มีข่าวด่วนข่าวเด่นข่าวดังเนอะเจ้าเนอะ ข่าวฮ้อนขนาด <laughs> ฮ้อนขนาด <laughs> ก็แล้วว่าผ่อตะกี้นี่ ข่าวฮ้อน ข่าวมาฟังมาจากช่องปู่มหามุนี <laughs> ฟังมาจากช่องปู่มหามุนี แต่ช่องอื่นบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะเปิด ฮู้ได้ยิน ได้ยินก็เฮามาจัดการเลย <laughs> ข่าวด่วนเขาบอกว่า อะหยังก็ ฝั่งผู้สูญเสีย แม่มันน่ะ แม่อีน้องนั่นน่ะ แม่อีน้อง แม่อีน้องปู้นนะ บ่ใจ้อีน้องนี่นะ <laughs> อีน้องนี่บ่มีแม่แล้ว <laughs> แม่อีน้องปู้นน่ะ เปิ้นบอกว่า อะหยังก็ตอนตี้อันลูกต๋ายใหม่ๆ เปิ้นว่านะ ปู่มหามุนีว่านะ <laughs> ตอนตี้ลูกต๋ายใหม่ๆ นะ เปิ้นอะหยังก็ รับบริจาคเนาะ เปิดบัญชีรับบริจาค วันตี้ 11 12 13 วัน กี่วัน กี่วัน กี่เดือน กี่เดือน เฮาก็บ่ฮู้บ่นะ เฮาบ่ได้บริจาคกับเปิ้น <laughs> พอนี่ แต่คืออันแต่เจ๊านี่ได้ยินเขาว่า บอกว่าอะหยังก็ โมโห โมโห มีคนบอกว่า เหมือนกับว่าเฮาบริจาคหื้อเปิ้นไปแล้ว เปิ้นเอาไปใจ๊วัตถุผิดวัตถุประสงค์อะหยังแบบนี้เนาะ เหมือนได้ยินเขาว่าจะนี่นะ ทีนี้ก็แม่อีน้องก็ แม่อีน้องแล้ว <laughs> แม่อีน้อง <laughs> แม่อีน้องมันบอกว่า เปิ้นบริจาคมา อะหยังก็เพื่อความเสน่หา บ่ได้ว่า บ่ได้บังคับ ประมาณนั้นล่ะ เปิ้นว่านี่ บ่ได้บังคับเน่อ บริจาคมาเพื่อความเสน่หา เปิ้นว่าจะนี่ อย่างว่า FC หน้าโง่ มันว่า FC หน้าโง่ ป๊าดโธ่ FC ว่า FC เฮาง่าวอะ พอลอ <laughs> มี FC ง่าวอะนะ บริจาคหื้อไปอี้ว่านะ ถ้าใครได้ก็หื้อส่งสลิปมา เดี๋ยวจะคืนสตางค์หื้อว่ะ หมายความว่าเวลาเฮาส่ง เฮาบริจาคเปิ้นแล้ว เฮาจะมีสลิปเงินเดือนอะหยังก็ในโทรศัพท์เนาะ เฮาส่งทางโทรศัพท์นั่นน่ะ มาปันน้องก็เยียะตึงบ่จะถูกอะ เยียะสองสามรอบแล้ว จ๋นปอเปิ้นบล็อกไป <laughs> ธนาคารเปิ้นบล็อกไปเหีย เยียะบ่ถูก เยียะนั่นก็บ่ถูก เยียะนี่ก็บ่ถูก ผลสุดท้ายธนาคารเปิ้นบ่หื้อเยียะ <laughs> เปิ้นจะมีหลักฐานเวลาเขาส่งไปน่ะเปิ้นจะมีหลักฐานในหัน แม่อีน้องมันบอกว่าถ้าใครได้ก็ส่งหลักฐานมาแหละเราจะคืนตังค์ฮื้ออยู่นะ บอกว่า FC เงา FC หมู่นั่นน่ะเงาส่ง เปิ้นบ่ได้ขอเปิ้นว่าเปิ้นบ่ได้ขอเขาอยากส่งมาเองเขาส่งมาฮื้อเองอีว่าน่ะ ปะโถ ว่า FC ยังเงาเนาะ บักกายังป้าน้องนี่บักกาว่า FC เหงา FC เฮานี่อย่างก็มีผู้เป็นผู้มีพระคุณ เฮาว่าเหงาอีว่าน่ะ แล้วก็แล้วมี FC หันแหมคนนึง ได้ยินปู่มหามุนีน่ะเปิ้นว่า FC หันคนนึงเปิ้นส่ง3รอบเปิ้นว่านะ3รอบนี่บักเกอะ3รอบอย่างน้อยอย่างน้อยก็ปุ่นเนาะเอียบแสนปุ่นเนาะปะโถ ส่งแต่ส่งว่า <laughs> เปิ้งที่มัน FC เหงา <laughs> ส่งแต่ส่งว่า3รอบ ส่งอย่างน้อยก็หมดเป็นแสนไม่รู้น่ะ เปิ้นบอกว่าถ้าไผบัดเดียวนี้อู้ไม่เหมาะบ่ได้บอกว่า ถ้าไผใครได้ก็ให้ส่งสลิปมาจะคืนเงินให้ บัดเดียวอู้ว่า ถ้าไผใครได้ก็ไปฟ้องเอาคนเดียวแหมเหมาะ <laughs> โอ้ยบอกไม่ฟ้องเอาคนเดียวโอ้ยมีกี่หมื่นกี่แสนคนนั่นน่ะ ปะเลอปะเตอจะเปิ้นส่งมากี่ปีกี่เดือนเฮาก็บ่ฮู้เนาะ มันมีหรอกจะส่งแค่100 200อย่างน้อยมันเป็นพันบุญก้าเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็บ่เคยส่งไผ เฮาก็บ่ส่งตัวเฮาเอาบ่รอดเลยไปส่งให้คนอื่น <laughs> เฮาก็บ่ใจร่ำใจรวยแล้วเนาะเอ้ยไปอู้ได้จะได้ว่า FC เหงาแม่อีน้อง <laughs> แม่อีน้อง แม่อีน้องว่า <laughs> อีน้องพูดนะจะอีน้องนี่อีน้องนี่บ่เคยว่า <laughs> แม่อีน้องมา บ่มีแล้วมีแต่แม่อีน้องพูดเนาะ <laughs> ตอนแรกบอกว่าไผใครได้ก็ส่งสลิปเงินส่งสลิปมาว่าจะคืนให้บัดเดียวก็บอกว่าไผใครได้ไปฟ้องเอาคนเดียวแหมแล้วอะโดย น่านำกอกหยกหัวแต่ <laughs> น้ำบอกกอกหยกหัว <laughs> ผ่านหน้าร้านเฮาไม่เนาะกอกหยกหัวสักก็อัพอัน ผ่านหน้าร้านเฮานะ เอากงยิงดิก็ <laughs> มาผ่านหน้าร้านป้าน้องจะเอากงยิงสักกำ โอ้ได้จะได้ตั้งแต่อย่างก็ ป้าน้องทำ YouTube มาน่ะ FC ป้าน้องกับมีแค่2คนที่ว่าอูแนวลบนั่นน่ะมี2คน <laughs> 2คนโอ้เดี๋ยวก็หายแชบ <laughs> ว่าเขาอย่ามาต่อยอดหายแชบ มี2คนอันอื่นเพิ่นก็อู้กันดีๆทั้งนั้น นี่ก็บอกแหมอย่างนึงเนอะ อันอย่าง FC ของป้าน้องนี่นะอู้แหมอย่างบ่ต้องยอป้าน้องก็ได้เนอะ <laughs> ป้าน้องอาย อายอย่างเกยไม่ไผมายอปกยอปอปั้นเฮาซักเตียนเนาะ อู้ตามปกติ <laughs> เฮาคนบ้านๆเหมือนกันคนอย่างก็คนบ้านนอกคอกนาเหมือนกันเนาะบ่ต้องอู้ ยอๆก็ได้อะ <laughs> อาย อาย FC บอกอู้ยอเฮาก็รู้สึกว่าอาย <laughs> อันนี้ข่าวด่วนไข่ดังข่าวด่วนไข่ดังอ่ะอย่าข่าวด่วนไข่ดังข่าวด่วนข่าวดังเนอะเจ้าเนอะ <laughs> ข่าวด่วนข่าวดังเปิ่นกำลังบอกมาตะกี้มันเดี๋ยวเขาก็บอกต่อไปเนาะ แม่อีน้อง <laughs> แม่อีน้องไผคันได้สตางค์ ตีโอนไปให้บริจาคกับแม่อีน้องนะส่งสลิปไปเดี๋ยวมันจะคืนให้เบิ่นว่า ถ้าไผส่งบ่อยากส่งสลิปไปก็ไปฟ้องเอาคนเดียว <laughs> คนที่ได้ คนเตียนอย่างก็คนตีส่งนักๆนั่นน่ะ ไปฟ้องเอาคนเดียว <laughs> สงสัยจะได้เยอะก้าฟ้องเอาคนเดียว <laughs> หมดกะทนายหมดกะทนายนักละกาที่เพิ่นจะซื้อคืนเขาได้ได้ฮู้นี่ตังมีฮู้ก็ตังหมดไปเหียละฮู้ <laughs> ตังที่เขาตามที่เขาโอนไปฮื้อน่ะสงสัยจะหมดไปแล้ว อู้ไปก็ไข่หัวไป <laughs> แม่อีน้อง <laughs> ขอบคุณจ้ะนะขอบคุณจ้ะหลายนะเจ้าก็ไลค์ก็แชร์ก็ Subscribe ป้าน้องนะเจ้า นี่มาอู้บอกข่าวเรื่องแม่อีน้องแล้วเนาะ <laughs> บอกแม่อีน้องแล้วเนาะ ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย